สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้เฉาหนัก ลุกฮือรวมตัวหน้าสน.พญาไทจี้ตำรวจขอโทษ ปมตำรวจรวบคนแขวนป้าย #save บางกลอย ชุลมุนหน้าสน.พญาไทตำรวจผลักสาว หัวฟาดพื้นโดยเมื่อเวลาประมาณ 17:30 น.ของวันที่ 22 มกราคม ปี 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีกลุ่มรณรงค์นำป้ายผ้าข้อความ #save บางกลอย และชาติพันธุ์ก็คือคน ไปแขวนไว้ที่วงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิภายหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.พญาไทได้ควบคุมตัวบอยทัชพงษ์แกดำไปที่สน.พญาไทเนื่องจากเป็นผู้นำป้ายผ้าดังกล่าวไปแขวน นายทัชพงศ์กล่าวว่าสาเหตุที่นำป้ายผ้าดังกล่าวไปแขวนเพราะตนเองเคยทำกิจกรรมกับกลุ่มชาวกะเหรี่ยงบ้านบางกรอยมาตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาปัจจุบันทราบว่าชาวกะเหรี่ยงบ้านบางกรอยล่างอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีประมาณกว่า 80 คนเดินเท้าเข้าไปในป่าใหญ่เพื่อกลับขึ้นไปยังพื้นที่ที่ทำกินเดิมหมู่บ้านบางกรอยบนในผืนป่าใจแผ่นดินเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา เนื่องจากชาวบ้านชุมชนกะเหรี่ยงบางกลอยทั้งหมู่บ้านที่ถูกอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและหน่วยงานความมั่นคง อพยพลงมาตั้งแต่ปี 2539 ปรากฏว่ามีที่ดินไม่เพียงพอต่อการทำกินและไม่สามารถดำรงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมตามวิถีของกลุ่มชาติพันธุ์ได้ชุมชนบางส่วนจึงกลับไปอยู่ที่เดิม กระทั่งปี 2554 อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเผาบ้านและยุงข้าวของชาวกะเหรี่ยงบางกอยรวม 100 หลังและกดดันให้ชาวบ้านต้องย้ายมาอยู่หมู่บ้านบางกลอยล่างโป่งลึกตนจึงต้องการสื่อสารให้สาธารณชนได้รับรู้ประเด็นดังกล่าว ต่อมาเกิดเหตุชุลมุนที่หน้าสน.พญาไทระหว่างที่มีคนไปร่วมให้กำลังใจผู้ที่ถูกจับ มีผู้บาดเจ็บถูกตำรวจผลักจนหัวฟาดพื้นจากนั้นผู้ชุมนุมปักหลักรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาขอโทษจากกรณีเหตุการณ์ชุลมุนและการทำให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บ โดยมีตัวแทนออกมาแถลงว่าตำรวจจะไปขอโทษผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลด้วยตนเองซึ่งล่าสุด เมื่อวันที่ 22 มกราคม ปี 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงค่ำของวันนี้ได้มีการนัดหมายรวมตัวที่สน.พญาไทผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาขอโทษจากกรณีมีผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งคือนางสาววรรณวลีธรรมสัตยาหรือตี้พะเยา ระบุว่า มีเจ้าหน้าที่ตำรวจผลักเยาวชนหญิงรายหนึ่งจนศีรษะกระแทกพื้นทราบชื่อภายหลัง คือคุณพลอย ต่อมานายอานนท์นำพาทนายความด้านสิทธิมนุษยชนเผยแพร่ภาพเยาวชนหญิงรายดังกล่าวขณะนอนอยู่บนเตียงเพื่อรอสแกนสมองที่โรงพยาบาลรามาธิบดี โดยมีรายงานว่าจะมีการเข้าแจ้งความในวันนี้เวลา 10 นาฬิกาที่สน.พญาไทผู้สื่อข่าวรายงานว่ากลุ่มกาดปลดแอกระบุว่านอกเหนือจากพลอยยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกรวม 5 ราย โดยถูกทำร้ายจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอ ระหว่างการรวมตัวของกลุ่มเยาวชน พันตำรวจเอกบวรภพ สุนทรเลขา ผู้กำกับสน.พญาไท ออกมาพูดคุยและชี้แจงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ ตนในฐานะผู้กำกับยินดีออกค่ารักษาพยาบาล ด้านเยาวชนพยายามร้องขอให้ตำรวจผู้ก่อเหตุออกมาขอโทษด้วยตนเองและตั้งคำถามว่าเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ โดยพวกตนขอเข้าไปแจ้งความ พันตำรวจเอกบวรภพกล่าวว่าขอให้ส่งตัวแทนเข้ามาในสน.เพื่อแจ้งความได้ แต่เยาวชนไม่ยินยอมยืนยันว่าต้องเข้าไปทั้งหมด จากนั้นมีการเจรจาและโต้เถียงกันอย่างดุเดือด พันตำรวจเอกบวรภพเดินออกจากรั้วเหล็กที่กั้นปิดพื้นที่หน้าสน.และกลุ่มเยาวชนซึ่งตะโกนด้วยความไม่พอใจ จากนั้นพันตำรวจเอกอรรถวิทย์สายสืบเข้าเจรจาโดยมีการเปิดรั้วเหล็กให้เข้าพื้นที่สน.ได้ ต่อมาสถานการณ์จึงยุติ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ทุกวันนี้ตำรวจทหารมันมีคนถือหางมันถึงทำอะไรก็ไม่ผิดไม่กลัว เพราะรัฐบาลชุดนี้ให้ท้าย เถื่อนขึ้นทุกวันนะ ไอ้หมารับใช้ขี้ข้าเผด็จการแยกไม่ออกว่าโจรหรือไม่ แต่ก่อนเห็นคนใส่ชุดตำรวจดูดี มีภูมิฐาน เป็นที่พึ่งของประชาชนได้ ทุกวันนี้หรอ เห็นตำรวจตัวชั่วลอยเข้ามาในหัวเลย เห็นคลิปตำรวจหัวโล้นคนหนึ่งขู่ประชาชน เดี๋ยวคุณเจอแน่ กระชากเสื้อประชาชน ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เห็นคลิปแล้วผมว่าตำรวจเกินไปนะรอบนี้ คำพูดคือแบบไม่ควรเป็นตำรวจจริงๆอ่ะ คือประชาชนฟังแล้วใจหายเลย ยิ่งเขาบอกว่าสน.พญาไทใกล้บ้านด้วยแล้ว รู้สึกไม่ดีเลย ก็แปลกแค่ป้ายผ้าจะกลัวทำไม เวรกรรมเวรกรรม องค์กรนี้นับวันยิ่งดูกระจอกลงทุกวันทุกวันเพียงแค่ไม่กี่ตัวจริงๆนะ ตำรวจก็เท่ากับ ตัวชั่วตัวหนึ่งที่เจ้านายคอยให้อาหารแล้วทำงานตามคำสั่งของเจ้าของ อันธพาลหรือโจรชั่วครับเนี่ย สรุปแล้วตำรวจมีหน้าที่ไว้ทำอะไรกันแน่ครับ งานนี้สุดจะทนแล้ว ม็อบราษฎรบุกกระทรวงการคลัง ทวงคืนงบกองทัพเยียวยาประชาชนให้ถ้วนหน้า ขับไล่เผด็จการ โดยเมื่อวันที่ 22 มกราคม ปี 2564 เมื่อเวลาประมาณ 12 นาฬิกา ที่หน้ากระทรวงการคลัง ถนนพระราม 6 เขตพญาไท กรุงเทพ กลุ่มราษฎรได้นัดหมายรวมตัว เพื่อยื่นหนังสือทวงคืนงบประมาณจากกองทัพ สำหรับนำมาเยียวยาประชาชนอย่างถ้วนหน้า โดยบรรยากาศตั้งแต่เวลาราวๆ 12 นาฬิกา มีประชาชนจากหลากหลายกลุ่ม เดินทางเข้าสมทบอาทิ เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี กลุ่มแดงก้าวหน้า และนายอาเล็ก โชคร่มพฤกษ์ ศิลปินเพื่อชีวิต ซึ่งร้องและเล่นดนตรีสด ระหว่างรอเริ่มกิจกรรมการยื่นหนังสือโดยเนื้อหาของบทเพลง เกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองและการสนับสนุนประชาธิปไตย ขับไล่เผด็จการ อย่างไรก็ตาม มีการปิดประตูทางเข้าออกประชาชนจึงรออยู่ภายนอก รอนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้งและนายภานุพงษ์จัดนอกหรือไม่ เดินทางมายื่นหนังสือ โดยเยาวชนหญิงจากเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีกล่าวว่า โครงการคนละครึ่งมาจากภาษีประชาชน ทุกคนจ่ายภาษีแต่เหตุใด รัฐสวัสดิการจึงไม่เท่าเทียม คนต้องแย่งกันลงทะเบียน สิ่งที่พวกตนมาเรียกร้องไม่ได้มากมายเกินกว่าที่รัฐบาลจะทำให้เราได้ อยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำ ซึ่งต่อมาเมื่อเวลา 13 นาฬิกาที่กระทรวงการคลังนายภานุพงษ์จัดนอกหรือไม่นำกลุ่มราษฎรรวมตัว ยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ผ่านผู้อำนวยการสำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง เพื่อทวงคืนงบประมาณจากกองทัพสำหรับนำมาเยียวยาประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจช่วงโรคโควิด -19 แพร่ระบาดอย่างทั่วหน้า โดยมีพันตำรวจเอกกฤษดางจิตตรีพล ผู้กำกับการสน.บางซื่อนำเจ้าหน้าที่เจรจาให้ถอยหลังห่างจากประตู เนื่องจากเกิดความแออัดเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรคขณะที่มวลชนได้ตะโกนกดดันให้เจ้าหน้าที่เปิดประตู นายภานุพงศ์กล่าวว่าได้นำจดหมายเปิดผนึกมายื่นถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้ลดงบประมาณกองทัพกว่า 200,000 ล้านบาท เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอก 2 ส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจอย่างรุนแรง และรัฐบาลไม่สามารถช่วยเหลือเยียวยาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะประชาชนเข้าไม่ถึงโครงการคนละครึ่งเฟส 2 จำนวนมาก ซ้ำยังต้องแย่งชิงลงทะเบียน และยังขาดแคลนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตอกย้ำถึงความล้มเหลวของรัฐบาลโดยสิ้นเชิง จึงขอให้ลดงบประมาณที่เกินความจำเป็น ไม่เกิดประโยชน์แก่สาธารณะ นายภานุพงศ์กล่าวอีกว่าทั้งนี้จะขอเสนอมาตรการดังนี้คือ 1. ให้รัฐเยียวยาประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไป ด้วยเงินรายได้ถ้วนหน้าเป็นเวลา 3 เดือน เดือนละ 3,500 บาท รวมเป็นเงิน 525,000 ล้านบาท จากการตัดลดงบที่ไม่จำเป็น 2. นำเข้าและกระจายวัคซีนโควิดให้เท่าเทียม 3. ลดค่าครองชีพ ค่าสาธารณูปโภค ค่าเรียนให้นักเรียนนักศึกษาเป็นเวลา 3 เดือน พร้อมอุดหนุนค่าเรียนออนไลน์ด้วย โดยมีตัวแทนผู้บริหารจากกระทรวงการคลังได้แก่ นางสาวเฉลิมรัตน์ อิ่มนุกูลกิจ ผู้อำนวยการส่วนบริหารการพัสดุ สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง เป็นผู้รับจดหมายเปิดผนึกประมาณเวลา 13:25 น.นายภาณุพงศ์กล่าวภายหลังจากการยื่นจดหมายเปิดผนึกว่าให้เวลากระทรวงการคลังตอบรับหรือเคลื่อนไหวเกี่ยวกับข้อเรียกร้องในจดหมายภายใน1สัปดาห์หรือภายในวันที่ 29 มกราคม ปี 2564 ไม่เช่นนั้นจะนัดชุมนุมในวันดังกล่าวอีกครั้งพร้อมกับจำนวนผู้ชุมนุมที่มากกว่าในครั้งนี้ จากนั้นผู้ชุมนุมก็ได้สลายตัวในเวลาประมาณ 13:30 น.ถึงเวลา 13:40 น.โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น อันนี้ดีมีเหตุผลและสาระครับ แต่ไม่รู้ว่าคนมีอำนาจจะเห็นและทำตามอย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ รักมากๆ เห็นส่วนรวมมากกว่าความสุขของตัวเอง ขอบคุณที่ทำเพื่อพี่น้องชาวไทย ถ้ามีโอกาสอยากไปยืนสู้เพื่อประชาธิปไตย บนความถูกต้อง ให้กำลังใจน้องๆทุกคนที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของเขา ระวังตัวและดูแลกันด้วยนะครับ พวกหมารับใช้กำลังทำตามคำสั่ง เป็นห่วงน้องๆทุกคน ขอให้ปลอดภัย สู้ๆค่ะน้องไม้ ช่วยบอกรัฐบาลหน่อย เยียวยาแบบนี้ไม่ไหว ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยนะ ฝากเรื่องเงินเยียวยาขอเป็นเงินสดนะคะ เพราะยังเอาไปจ่ายค่าผ่อนรถได้อีกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ